สุดๆเลยสุดๆเลยแม่นางขึ้นมาถึงแล้วรอยพระพุทธบาทจำลอง บนสันเขาเขียวเขาชมพู่นะพี่ตั้ม
วิดีโอ
อ่าพี่ตั้มก็ขึ้นมาครั้งแรกครั้งแรก อ่ะยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยอ่ะมันได้เป็นภาพนิ่งไปในตัวเพราะว่าพี่กดชัดตรงนี้นะยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยเก่งมากๆเก่งมากๆนะก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคน นะ ที่ขึ้นมาด้วยกันวันนี้สิบสามท่าน นะครับ ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยเรามาเพื่อสิ่งนี้วันนี้วันพระด้วยนะครับแรมสิบสี่ค่ำ เดือนยี่ นะฮะ ขึ้นมาปัดกวาด ลาน แล้วก็ทำความสะอาดองค์พระนะครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่กุศลได้ร่วมสร้างร่วมกัน
กระจายขึ้นไป
นะครับ ที่ รอยพระพุทธบาทจำลอง
เออดูดีกว่า
บนสันเขาชมพู่ สันเขาเขียวเชื่อมต่อกัน ในช่วง
ไม่มีที่ตั้งนะ
เช้าวันนี้ซึ่งตรงกับวัน อาทิตย์ที่ สิบแปด
ขยับไหมขยับหน่อยไหม
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ไม่อยู่ตรงกลางอ่ะ
เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ เราเดินทางมาถึงเก้าโมงครึ่งแล้ว
ขยับไปอีกนิดนึง